สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องหนึ่ง เป็นประสบการณ์ตรงเลยนะครับ มาจากกระทู้ใน Reddit ชื่อ My Old House ในฟอรัม Art Ghost Stories เป็นฟอรัมที่คนเขามาแชร์เรื่องลี้ลับ เรื่องเหนือธรรมชาติที่เจอมากับตัว ไม่ใช่นิยายแต่งนะครับ
อือฮึน่าสนใจค่ะ เรื่องแนวประสบการณ์จริงแบบนี้
ใช่ครับ เรื่องของผู้โพสต์คนนี้เนี่ยเขาเล่าว่าตอนนั้นอยู่ในบ้านเก่าหลังหนึ่งกับลูกสาว3คน แล้วก็มีอดีตภรรยาอยู่ด้วย
ค่ะ
ด้วยความที่เขาทำงานกะกลางคืนไงครับ กลับถึงบ้านก็ดึกแล้วประมาณ 1:30
อ๋อ ค่ะ
แล้วเขาก็จะมีกิจวัตรประจำวัน คือมานั่งดูทีวีคนเดียวเงียบๆในห้องนั่งเล่น ปิดไฟมืดสนิทเลยนะครับ ไปจนถึงประมาณ 4:30 รอให้ภรรยาตื่นไปทำงานต่อ
อืม ก็นั่งอยู่ในความมืดคนเดียวทุกคืนเลยสิคะ
ใช่ครับ แล้วประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือในความมืดความเงียบเนี่ย เขาจะได้ยินเสียงเหมือนเสียงฝีเท้าเด็กเล็ก ๆ วิ่ง แล้วก็จะเห็นเงาคล้ายๆ หัวเด็กเล็ก ๆ วิ่งผ่านหน้าทีวีไป วับหายไปหลังโซฟา
เฮ้ ทุกคืนเลยเหรอคะ
ทุกคืนครับ ตอนแรกที่เจอเนี่ยเขาก็เล่าว่า ตกใจนิดหน่อยนะ แล้วก็คิดไปว่า เอ๊ะ หรือเป็นลูกเลี้ยงคนเล็กตื่นมากลางดึก
อ่าฮะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ เด็กๆ ตื่นกลางดึก
เขาก็คิดแบบนั้นครับ ก็เลยลุกเดินอ้อมโซฟาไปดู แต่ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย
อ้าว
ครับ พอเดินไปเช็คที่ห้องนอน เด็กๆทั้ง3คนก็หลับสนิทเลย แล้วที่แปลกคือ ตอนที่เขาลุกไปดูเนี่ย ไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าวิ่งกลับห้องนอนด้วยนะ
อือฮึ
ตอนแรกเขาก็แอบคิดเล่นๆครับว่า หรือเด็กๆจะแกล้งเอาคืน เพราะเหมือนก่อนแรกนั้นเขาเคยไปแกล้งปิดไฟใส่ตอนเด็กๆเล่นกันในห้องใต้ดินอะไรทำนองนั้น
อ๋อ ก็อาจจะมีมูลใช่ไหมคะ เด็กๆ อาจจะแกล้งคืนจริง
แต่ประเด็นสำคัญเลยที่ทำให้เรื่องนี้มันต่างออกไปก็คือ มันไม่ได้เกิดแค่ครั้งสองครั้งนะสิครับ
ๆ ค่ะ
ผู้โพสต์เขายืนยันเลยนะว่าเจอแบบนี้ทุกคืน
โห ทุกคืนเลยเหรอคะ
ครับ เป็นแบบนี้ซ้ำๆตลอดเวลาถึง 6 ปีที่อยู่ในบ้านหลังนั้น
6 ปีนานมากนะคะนั่น
นานมากจริงๆครับ แล้วที่น่าสนใจกว่านั้นอีกคือ ปรากฏการณ์นี้มันก็ยังอยู่ถึงแม้ว่าภายหลังเนี่ยอดีตภรรยากับลูกเลี้ยงจะย้ายออกไปแล้ว เหลือเขาอยู่กับลูกสาวแท้ๆของเขาเอง
จริงเหรอคะ อันนี้น่าสนใจมาก คือมันไม่ได้เกี่ยวกับคนที่ย้ายออกไปแต่ก็ยังอยู่
ใช่ครับ มันยังอยู่เหมือนเดิมเลย แสดงว่ามันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับตัวบุคคลเหล่านั้นโดยตรง
นั่นสิคะ แล้วเขาทำยังไงต่อคะ เจอแบบนี้ทุกคืนตั้ง 6 ปี
นี่แหละครับคือจุดที่ผมว่ามันทึ่งมาก คือปฏิกิริยาของเขาที่เปลี่ยนไปนะครับ จากตอนแรกที่สงสัยตกใจ กลายเป็นความคุ้นชินไปเลย
คุ้นชินหมายถึงยังไงคะ
คือถึงขั้นที่พอเห็นเงาวิ่งผ่านหน้าทีวีไปหลังโซฟา เขาก็แค่ทักทายสั้นๆ แบบหวัดดี แล้วก็นั่งดูทีวีต่อ ไม่ได้รู้สึกกลัวหรือตกใจอะไรอีกแล้ว
ฮะ ทักทายเลยเหรอคะ
ครับผม แล้วยังตั้งชื่อเล่นให้ด้วยนะ ตั้งชื่อว่าโรซี่
โรซี่เลยเหรอคะ เอออันนี้แปลกแต่ก็น่าคิดนะคะ เหมือนเขาปรับตัวได้แล้ว
ใช่เลยครับ มีคนในกระทู้คอมเมนต์ประมาณว่า สงสัยโรซี่คงรู้สึกสบายใจกับคุณนะอะไรแบบนี้
อืม ก็น่าคิดนะคะ เรื่องการปรับตัวของคนเรา คือพอเจออะไรซ้ำๆ ถึงมันจะดูแปลกประหลาด แต่ถ้ามันไม่ได้ทำอันตรายอะไรเรา สุดท้ายเราก็อาจจะชินกับมันไปเองได้
เหมือนกลายเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรไปเลยนะครับ การเห็นโรซี่วิ่งผ่านเนี่ย
ใช่ค่ะ จากเรื่องที่ควรจะน่ากลัว หรืออย่างน้อยก็น่าสนใจ กลายเป็นการทักทายแบบสบายๆหวัดดีโรซี่แล้วก็จบไป แต่ก็อาจจะมองอีกมุมได้นะคะ ว่าการตั้งชื่อการทักทายเนี่ยมันอาจจะเป็นกลไกป้องกันตัวทางจิตใจหรือเปล่าคะแบบว่าทำให้มันดูไม่น่ากลัวลดความแปลกแยกของสิ่งที่อธิบายไม่ได้ลง
อ๋อ เป็นไปได้ครับ ทำให้มันดูเป็นมิตรขึ้น จัดการกับความรู้สึกตัวเองได้ง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ เพราะจริงๆ ปรากฏการณ์นี้มันดูไม่มีอะไรคุกคามเลยนะคะ ไม่เหมือนเรื่องผีที่เราเคยได้ยินส่วนใหญ่ที่มักจะน่ากลัวหรือมีอันตราย
จริงครับ ไม่มีอะไรน่ากลัวเลย แค่มาให้เห็นแวบๆ แล้วก็หายไปหลังโซฟาเหมือนเดิมทุกคืน แล้วจุดที่ว่ามันยังอยู่แม้คนอื่นจะย้ายออกไปแล้วเนี่ย มันยิ่งตอกย้ำเลยว่า เออ มันน่าจะเกี่ยวกับตัวบ้านหรือสถานที่นั้นมากกว่า ไม่ใช่คน
ถูกต้องเลยค่ะ ดูเหมือนว่าปรากฏการณ์นี้มันจะผูกติดอยู่กับสถานที่คือบ้านหลังนั้นโดยเฉพาะเลย
ครับ
เพราะผู้โพสต์เขาเล่าปิดท้ายไว้ชัดเจนมากค่ะว่า ทันทีที่เขาย้ายออกจากบ้านหลังนั้นไปพร้อมลูกสาว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยเจอมาตลอด 6 ปีเนี่ย มันหยุดลงทันทีเลย
หยุดแบบปุ๊บปั๊บเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าไม่เคยเจออะไรแบบนั้นอีกเลยตั้งแต่วันที่ย้ายออกมา ซึ่งการที่มันเจาะจงอยู่กับที่ แล้วก็สิ้นสุดลงเมื่อย้ายที่อยู่เนี่ย เป็นข้อมูลที่สำคัญมากนะคะ ในการพิจารณาเรื่องนี้
ถ้าให้ลองสรุปประเด็นหลักๆ ของเรื่องนี้ ก็น่าจะมีสัก 3-4 อย่างนะครับ 1 คือ การปรากฏตัวที่สม่ำเสมอ ยาวนานมากถึง 6 ปีของโรซี่
ค่ะ 6 ปีนี่คือ keyword สำคัญเลย
2 คือ การปรับตัวของผู้ประสบเหตุ จนกลายเป็นความคุ้นชิน จากแปลกใจ กลายเป็นยอมรับ ทักทายได้
อือฮึการปรับตัวของมนุษย์เรานี่น่าทึ่งจริง
3. คือความเชื่อมโยงที่ค่อนข้างชัดเจนระหว่างปรากฏการณ์นี้กับตัวบ้านเก่าหลังนั้นโดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ ผูกติดกับสถานที่
และ 4 คือการที่ทุกอย่างมันหยุดลงทันทีแบบฉับพลันเลย พอย้ายออกจากบ้านหลังนั้นไป
ค่ะ ครบถ้วนเลยค่ะ ก็นับว่าเป็นเรื่องเล่าที่ไม่ได้น่ากลัว แต่ชวนให้คิดอะไรต่อได้เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ ชวนคิดยังไงบ้างครับ
ก็ชวนคิดว่าการที่ปรากฏการณ์ที่มันควรจะเหนือธรรมชาติ หรือแปลกประหลาดเนี่ย มันกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันไปได้ยังไง กลายเป็นสิ่งที่คาดเดาได้ มันเปลี่ยนความหมายหรือเปลี่ยนการรับรู้ของเราไปได้ขนาดไหน
อ๋อ หมายถึงว่าพอเราชินกับมันมากๆ แล้วความลึกลับหรือความน่าพิศวงมันจะหายไปหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือความคุ้นชินเนี่ยมันมีพลังมากพอที่จะทำให้เรื่องที่น่าตื่นตะลึง กลายเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาไปได้เลยหรือเปล่า หรืออาจจะทำให้เรามองข้ามอะไรบางอย่างที่มันสำคัญ หรือลึกลับที่อยู่ตรงหน้าเราไป โดยไม่รู้ตัว ก็เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อนะคะสำหรับเรื่องราวของโรซี่เนี่ยค่ะ